ประตูสู่อีสาน ตำนานนักสู้ที่ราบสูง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ความเจริญต่างๆถาโถมเข้ามา รีสอร์ทหรูผุดขึ้นมากมาย เสมือนเป็นดินแดนศิวิไลของนักท่องเที่ยวโดยแท้ แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่ส่วนใหญ่ของที่นี่นั้น ก็ยังเป็นพื้นที่การเกษตร ยังเป็นแหล่งทำกินของเกษตรกรอยู่ แม้ราคาที่ดินปัจจุบันนี้จะขยับขึ้นมาถึงหลักล้านแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเกษตรกรที่รักในผืนดินไม่ยอมขายก็มีมาก เชิญรับชมและรับฟังได้ในทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน น้อยหน่าตระกูลปากช่อง
คุณผู้ชมครับรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนน้อยหน่าที่นี่ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ เนื่องจากว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรท่านนี้ที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยดินที่ดี ปีปีหนึ่งนะครับสวนน้อยหน่าที่นี่สามารถทำรายได้ให้กับเขานับหลายล้านบาทครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือลูกๆของเกษตรกรท่านนี้ ลาออกจากพนักงานกินเงินเดือนบริษัท เพื่อที่จะออกมาทำสวนน้อยหน่าที่นี่นะครับ อะไรที่เป็นแรงจูงใจทำให้ลูกๆตัดสินใจ เช่นนั้น และอะไรที่ทำให้ความสำเร็จของครอบครัวเกษตรกรท่านนี้เกิดขึ้น คุณผู้ชมตามผมมาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ อาชีพเกษตรกรยังเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่มองว่ายากจน มีแต่หนี้สิน และเป็นอาชีพที่เหน็ดเหนื่อย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในอดีตที่ผ่านมา 80% ถึง 90%ของประชากร หนี้สินเกือบทั้งหมดเป็นของอาชีพเกษตรกร แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าทุกครั้งเมื่อกล่าวถึงอาชีพที่เป็นผู้ให้ชีวิตนี้ แต่กลับมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง จากนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ได้ถูกนำไปเผยแพร่ผ่านรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิต และสื่อแขนงต่างๆมากมายทำให้ในขณะนี้เริ่มมีคนรุ่นใหม่หันมาทำอาชีพเกษตรกรกันมากขึ้น เพราะเขาเริ่มเข้าใจสัจธรรมของธรรมชาติ เชื่อมั่นในพลังของดินที่ดี สานิตฟื้นชมพูวัย 29 ปี คือหนึ่งใน3พี่น้อง ผู้สืบทอดสวนน้อยหน่ากว่า 200 ไร่ ในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จากเด็กที่เรียนไม่เก่งคนหนึ่งในห้องเรียน ไม่เคยสนใจตำราเรียน แต่กลับชื่นชอบและศึกษาการทำสวนน้อยหน่าจากผู้เป็นพ่อมาตั้งแต่เยาว์วัย สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมาตลอดเลยว่า ทุกอาชีพนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ ต้องมีพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือต้องมีใจรัก
ชอบ
อืม
เห็นพ่อทำมา ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แล้วพี่ไม่มองว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่มีแต่ความยากจนนะครับ
ไม่ใช่มีแต่ความยากจนครับ
อืม
คือ พ่อทำมาเขาก็มีเงินเก็บเงินใช้อยู่ตลอด
อืม คือเราก็เห็น
ใช่ครับ
อืม แล้วพี่มีการศึกษาเรียนรู้ยังไงวิธีการปลูกน้อยหน่า
ก็อาศัยจำพ่อสอนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คอยดูเวลาพ่อทำ
อืม
ทุกอย่าง
ตอนนี้ช่วยงาน ที่สวนที่บ้านพี่นี่มานานกี่ปีแล้วครับ
ถ้าแบบเต็มตัวเลยก็น่าจะอยู่ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
อืม10 กว่าปี
ครับ
แล้วพี่เห็นความแตกต่างยังไงบ้างจากเมื่อก่อนที่ใช้แต่เคมีอย่างเดียวเลยแล้วหันมาใช้ทอส
มันก็ลดต้นทุนไปเยอะ
อืม
แมลงก็ไม่ค่อยมีมารบกวนเท่าไหร่
อืม
จาก ที่เคยมีเพลี้ยเยอะก็ไม่ค่อยมี
อืม
ดูผลผลิตมันก็ดูใหญ่ขึ้นครับ
อืม แล้วลักษณะดินเป็นไงบ้างครับ
ดินก็ดู จาก ที่ก่อนที่จะใช้ก็ดินไม่จะดูแน่นๆ
อืม
แต่ใช้แล้วดินก็จะฟูดูฟูขึ้นนะ
อืม หัวใจสำคัญของการปลูกน้อยหน่าเลยพี่ว่ามันคืออะไรที่พี่ได้ศึกษาเรียนรู้มาจากที่บ้านเลยเนี่ย
อยู่ที่ดินอยู่แล้วครับ
อืม
ผลผลิตจะได้ไม่ได้มันอยู่ที่ดิน
อืม พี่
อยู่ที่การอุดมสมบูรณ์ของ ฝนฟ้าอากาศด้วย
อืม น้อยหน่าเนี่ยฮะตอนนี้ทั้งหมด ของครอบครัวพี่รวมถึงตัวพี่ด้วยประมาณกี่ไร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ200กว่าไร่
อืม เอาแบบว่าคุยกันแบบว่าตรงๆเลย ปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลผลิตเป็นเงินเลยดีกว่าประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ3 ล้าน
อื
กว่า
มแล้วต้นทุนเนี่ยครับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ต้นทุน ก็น่าจะอยู่ ประมาณล้าน
อืม
เศษ
แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เราใช้เคมีอะต้นทุนมันสูงกว่านี้ไหม
มันก็สูงกว่านี้ครับ
อืม
ก็เกือบ2 ล้านนะครับก็ลดไปเยอะเหมือนกัน
อืม
เพราะมันลดจากเคมีมาเยอะ
อืม
จากเมื่อก่อนที่จะใช้เคมีอย่างเดียวก็ มาใช้ทอสนี่ก็ ลดต้นทุนไปเยอะครับ
น้อยหน่าดูแลยากไหมครับ
ยากไหมไม่ยากครับ
อืม มันต้องดูแลขั้นตอนไหนที่แบบเป็นพิเศษบ้างไหม
มันก็ไม่มีครับคือ มันก็อยู่ที่เราแต่งตัดแต่งกิ่งแล้วก็
อืม
อยู่ดูช่วงที่มันเป็นดอกต้องคอยดูแลให้ดี
อืมเพราะว่าผลมันจะเกิดจากดอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันติดผลแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเฝ้าดูอยู่ห่างๆแล้ว
ใช่
อืม ปีหนึ่งนี่ได้กี่รุ่นครับ
ประมาณ4รุ่นครับ
หนึ่งรุ่นนี่มัน สามารถเก็บเกี่ยวได้นานเท่าไหร่
ก็ประมาณ2 เดือน
จากจุดเริ่มต้นของผู้เป็นพ่อที่ทำสวนน้อยหน่ามาโดยตลอดจนส่งเสียให้ลูกๆได้เล่าเรียนจนจบมีงานทำกันหมดทุกคน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องสู้รบกับข้าศึกหลายด้านทั้งโรคระบาดเพลี้ยถล่มผลผลิตตกต่ำแต่ต้นทุนสูงลิ่ว ต้องขอชื่นชมเกษตรกรผู้สู้ชีวิตพ่อของเขาจริงๆเขาพยายามหาความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆมาโดยตลอดเพื่อนำมาพัฒนาสวนน้อยหน่าแห่งนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เขาพบก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับนักวิจัยมากความสามารถในปัจจุบันกลับไปมุ่งพัฒนาแต่การสร้างสูตรเคมีใหม่ๆให้มีอานุภาพเพิ่มมากขึ้นทั้งปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง แต่ยังไม่เคยเห็นมีงานวิจัยที่ให้ใช้ธรรมชาติลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้ธรรมชาติเพิ่มภูมิต้านทานหนอนแมลงออกมาอย่างชัดเจนเลยกลับไปมองที่พันธุกรรมของสายพันธุ์ ซึ่งเขามองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะเขาเชื่อมาตลอดว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีสารเคมีเร่งผลผลิตมนุษย์ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าโลกนี้ไม่มีธรรมชาติมนุษย์ทุกคนก็คงสูญพันธุ์
เห็นว่าตอนนี้พี่ชายของพี่อีกสองคนก็ออกจากงานประจำ
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับทำไมเขาถึงลาออกมาทำสวน
เขาเห็นพ่อ ทำแล้วได้ดีเขาก็เลยอยากออกมาอยู่ด้วย
อืม แสดงว่าเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าพืชหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยหนาที่ของครอบครัวพี่เนี่ยปลูกด้วยดินที่ดีเนี่ย มันให้ผลกำไรให้ผลผลิตที่ดีแล้วพี่ชายพี่สองคนที่ทำงานอยู่ในเมือง ทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานเขาก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยออกมา
ครับ
ออกมาช่วย งานที่บ้านมา คือเรียกได้ว่าพ่อพี่ก็แบ่งกิจการให้เลยว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วพวกพี่มีความสุขไหม
คือ มีความสุขมากครับเพราะว่า ทำเกษตรนี่ก็คือเราเป็นนายตัวเอง
อืม
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปฟังใครคือเราอยากจะทำเราก็ทำ
อืม อืม
เรารักเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้
อืม อืม แล้วสมมติว่ามีคนมา จ้างพี่ให้ไปทำงานบริษัทให้เงินเดือนเดือนละแสนพี่จะไปไหม
ไม่ไปอะครับ เพราะชีวิตผมโตมากับเกษตรอยู่แล้วครับ
อืม
รักทางนี้มากกว่า
อืม อยากให้พี่ฝากถึงคนรุ่นใหม่ครับที่เขายังมองว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่มีแต่ความยากจนอาชีพที่ต้อยต่ำอยากให้พี่ฝากถึงเขานิดนึงว่าในมุมมองที่พี่เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แบบนั้น
ทำเกษตรมันก็เป็นงานอิสระอยู่แล้ว
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนเหมือนกันคือ เพื่อนๆที่ไปอยู่ที่อื่นเขาก็กลับมาที่บ้านกัน เยอะ
อืมเริ่มเยอะขึ้น
ใช่ครับกลับมาทำเกษตรกันเยอะ
อืม มันไม่ใช่เกษตรแบบสมัยก่อนแล้วที่มีแต่หนี้สินอะไรแล้ว
ใช่ ครับ
อืม แล้วสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดเราจะมาทำเกษตรเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างพื้นฐานของเกษตรกรในความคิดพี่เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
มันก็ต้องมีใจรัก
อืม
แล้วก็ต้องคอยดูแลสนใจเขา
อืม
ให้ดี
คือต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยต้องคิดด้วย
ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นไม่ยาก
ใช่ครับ
คือพี่ก็พิสูจน์เองแล้วด้วยตัวเอง
ครับ
อย่างนี้กี่วันครับลูกมันถึงจะใหญ่จนเราเก็บเกี่ยวได้เนี่ยลองมาดูกัน เป็นไปตามความคาดหมายครับอร่อย
ผลผลิตและผลกำไรที่เกิดขึ้นจากพลังของดินที่ดีได้แสดงพลานุภาพให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งโลกแล้วเชื่อในพลังของดินดีเชื่อในสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ เชิญรับชมและรับฟังทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนน้อยหน่าตระกูลปากช่องได้ในตอนต่อไป